สวัสดีครับ MU NINE นะครับ ตอนนี้ ที่ลานปู่ปาริจิตพี่แอนสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเอาของอีกค่ะสวัสดีครับ
พี่แอนสวัสดีครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ๋อ
เดี๋ยวมา
ผู้หญิงละเปลี่ยนใครแอน
ฮะ
ผู้หญิงเปลี่ยนใคร
อ๋อผู้ผู้หญิงครบแล้วผู้หญิงครบแล้วค่ะ
เป็นการรำนะครับรำถวายปู่ปาริจิต
เหลือเหลือใน น้องน้ำมนต์ไม่รู้
นี่ครับบรรยากาศ เช้าๆนะครับ รำให้ใครน้อง
เราไม่ใคร เราไม่ เอฟ ซี แม่
เอฟ ซี
อะไรพี่ ยูมิกิอะไร
ยูมิยุกิ
ค่ะ
อ๋อ นี่ครับพี่แอนกำลังไปเตรียมของอยู่เนาะ อาดาสวัสดีครับ
เพิ่งมาค่ะ
ครับผม
ฝนตก
ดูบรรยากาศนะครับ วิวข้างหลัง สวยมากนะครับ รอเนาะรอการดูการรำ
ขูดมะพร้าวอ่อนใส่
ค่ะน้องเบนมากดให้แล้วค่ะฝนตกเดินระวังนะคะ
น้ำตาล อร่อย
ขอบคุณค่ะ
ทำกินข้าวได้นานกว่าข้าว พวกผัด
อืมอันนี้นะชอบ
มันทาน มัน มันไม่เลี่ยนอ่ะ
อืม
ของมันทานได้เยอะกว่า
แต่แม่ทำไม่เมียนหรอกอาหารไทยน่ะ
อย่างนี้จะกินได้เยอะ แกงหน่อไม้ แกงเห็ด
มาดูทนายแคทกินข้าวนะครับ
ผัด ผัดผักก็ไม่ชอบจะชอบน้ำมัน
เป็นแต่ผัดกะเพรา
น้ำจิ้มผัก
แกงเขียวหวานพะแนงพวกนั้น
พะแนงให้ไม่ชอบกินมันมัน
มันมัน
มันมันมัน
สองอันนั้นชอบ
ต้องบอกนะคะว่าทนายแคทของเราทานง่ายง่าย
เอาล่ำเหรอ ใส่สูตรใส่สูตร
มันสิเบิร์ดสเต็ปเพิ่น
เอาสูตรนี้แหละ
พุงน่ะเจ็บหน่อย
เอาสูตรนี้แหละ
หนุ่มเกาหลีนะครับ หุ่นเสียหุ่นเสีย
สูตรเกาหลีนี่แหละ ใส่สูตรว่าสิไปทำงาน
ซอซอแล้ว
สวัสดีค่ะนะมาทานข้าวนะคะ
โอ้เสื้อก็น้อยหน่อย
เหลือมันลอยกว่าคน
เสื้อมันเล็ก
โตกว่าเสื้อแล้ว
นี่ครับ สถานการณ์ล่าสุดเนาะอ๋อมี
เสื้อมันโตไหมคะ
เช้านี้นะคะ
ซาลาเปาอยู่
จะมีอะไรทานกันนะคะต้องร่วมลุ้นร่วมลุ้น
กระตัง กลางร่มเลยลูกอ่ะ
เอาน้องฟางเอาคลิปมาเอาโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมาถ่าย
น่าจะใกล้แล้วเนาะ พี่แอนมาแล้ว นี่ครับเป็นการรำ ของพี่มิยุกิเนาะถวาย แก้บนองค์ปู่ปาริจิตนะครับ
โอ้ มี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 อยู่มีอยู่สามไส้ อืม อ่าถ่ายคลิปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
อันนี้ก็มิยุกินะคะ เป็นของมิยุกิ Channel นะคะจ้ะ อ่า ครบหนึ่งพัน sub แล้วก็รำแก้บนครบหนึ่งพัน
อืม
sub แล้วก็ขอพรต่อหนึ่งหมื่น sub นะคะ แล้วก็มีซาลาเปา มีซาลาเปาร้อยลูกค่ะ นะคะ แล้วก็มีมะพร้าวเก้าลูกนะคะ ค่ะ แล้วก็มีนางรำสิบสามท่านนะคะ ตอนนี้รอรอน้องน้ำมนต์ รอน้องน้ำมนต์ตอนนี้ย่าชิกำลังไปไปหาน้องน้ำมนต์อยู่
อืม
ตอนนี้แม่ผู้ใหญ่ก็มาแล้วค่ะ
อ๋อแม่ผู้ใหญ่มาแล้วเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจับก่อนนะคะ
ครับ แม่ออฟ บรรยากาศเช้าๆเนาะที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ รถแม่ออฟแล้วก็พ่อใหญ่นิ่มนะครับ
รถรถรถเดี๋ยวออกให้จ้า กีดขวางทางจราจรของ ยูทูบ เอารถออกอย่ากีดขวาง เดี๋ยวจะถูกปรับสองบาท รถรถขนของมาค่ะ ขอโทษขออภัย
พ่อสวัสดีครับ แม่ออฟสวัสดีครับ อืมครับ
พ่อขอรอหน่อย
พ่อผู้ใหญ่เอาเครื่องเสียงมาเนาะ เตรียมรำนะครับเตรียมรำ เปิดบนรถเลยนะพ่อ มันจะมาเปื้อนเนาะไม่ยกมั้ง
อ๋อคนเครื่องเสียง อันใหญ่มานำ
กลายเป็นรถแห่นะครับ รถแห่ได้เนี่ยเปิดเครื่องรถ ยู เอส บี นะครับ นี่ครับหนุ่มรอมาแล้วนะครับ หนุ่มรอของเรา
มันต้องตัดตรงนี้ด้วย
แสดงว่าโอ้หลายคนนั่นน่ะ
ดีนะไม่ใส่สูตรมาเนี่ยถ้าใส่สูตรเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเลย
แม่คำสาย
เอาไว้ก่อน
อ่า
เอาไว้แต่ปล่อยที่เด็ด สูตรสูตรแต่ปล่อยที่เด็ด ช่างพงรอมากแล้ววันนี้
โอ้ยรถที่ชนไหน
อะไรกันบ้างนะครับ
โอ้โหซาลาเปาเหรอคะ
แม่ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า
บรรยากาศล่าสุดนะครับที่กกอก
ซาลาเปาหนึ่งร้อยลูกค่ะ แล้วก็มีมะพร้าวเก้าลูก มีนางรำสิบสามท่านค่ะ อ่าตอนนี้เราน้องน้ำมนต์ ยาชิกำลังไปปลุกน้อง
ไปเรียกไปเรียก ล่าสุดเนาะสถานการณ์ล่าสุดที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ขอคึกคักนะครับ วันนี้คึกคักวันอาทิตย์ คึกคักพอสมควร ปู่ปาริจิตนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเรามา ดูการรำคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ